ไหนโฟร์ทลองทำท่าแป้งนางฟ้าอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่
<laughs>
<laughs> ทำก็เขินเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่ะคุยเล่นกันนิดนึงคุยเล่นกันนิดนึงคือพี่วีอ่ะเคยเห็นโฟร์ทในแต่ละงานแต่ละงานพี่วีเห็นคนที่รักโฟร์ทมาตลอดแต่วันนี้พี่วีเห็นกับตาและเห็นว่ามากันเยอะมากอยากรู้จังเลยว่าเรารู้สึกว่าได้รับความรักจากแฟนคลับแล้วรู้สึกว่าแบบเราประสบความสำเร็จแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับประสบความสำเร็จตั้งแต่ได้เล่นซีรีส์เลยครับ
อืม
ความฝันผมคือแบบอยากเล่นซีรีส์อยากร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับสำหรับผมแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนรักอะไรเยอะขนาดนี้ครับผมก็ขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ เยี่ยมมากนะอ่ะอีกนิดนึงได้ยินว่าเร็วๆนี้ป่ะที่เราจะต้องบินไปที่ญี่ปุ่นพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อไปจัดแฟนมีต
อ๋อใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับพี่ซีพี่พี่ทีไม่ใช่พี่ที
พี่วี
พี่วี
ครับผม
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับโฟร์ทครับไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
ครับ ใช่ครับผม
เออแล้วจะมีความพิเศษอะไรที่นั่นบ้างตอนนี้เราต้องมีการซ้อมมีการเวิร์กช็อปอะไรไหม
ใช่ครับมีเพื่อนๆไปซ้อมร้องเพลงนะครับแล้วก็ซ้อมการแสดงครับใช่แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวภาษาญี่ปุ่นสำหรับผม
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ได้บ้างยัง
นิดหน่อยไอซ์ดูอ่าแปลว่าฉันรักคุณ
อ๋ออ่ะแล้วก็พอบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้ว่าคุณหนูทั้งหลายฮะคุณอยากจะเห็นคอนเทนต์อะไรส่งตรงจากญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่าเช่น vlog
อ่า
อยากเห็น vlog อยากเห็นคอนเทนต์จากญี่ปุ่นไหมอยากปะถ้าเสียงเบาอาจจะไม่เกิดคอนเทนต์นั้นก็ได้นะ <laughs> โค้ดว่าไงอ่ะ
อ๋อหมายถึง YouTube เหรอครับ
มีโอกาส อืม
น่าสนใจครับ
น่าสนใจ
ผมทำเลยทำ YouTube เดี๋ยว vlog กับเพื่อนๆ
เออ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น
เออ
อ่า
เก็บหน่อยเก็บบรรยากาศหน่อยเดินทางแล้วบินแล้วไปทานอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับเดี๋ยว
จะมีลุ้นไหม
รอดูเลยครับ
รอดูนะ
ใช่ครับผม
ติดตามกันนะครับแล้วก็เห็นตรงนั้นปะอ่าน
อ๋อ
อ่านอ่านตรงนั้นให้ฟังหน่อยดิ
โฟร์ทเอาหน้าม้าลงพี่จะโกนคิ้ว
คืออะไร
อันนี้ถืออันนี้ถือว่าหน้าม้าหรือเปล่าครับ
อันนี้ยังถือก็ถือว่าเป็นหน้าม้านะหน้าม้าเนาะเริ่มเลยไหมโกนคิ้วเลยไหม
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวนะครับพี่สี่เต้นมองนานๆพี่จะบวช
เออยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หน่อยตรงกลาง
เอาเลยครับ
เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้อยากดูไหมทุกคนพี่วีก็บังเอิญว่าร้องเพลงนี้ได้ซะด้วยดิโฟร์ทเอายัง
จะพยายามครับ
โอเค <coughs> ทุกคนช่วยวีร้องนะฮะทุกคนช่วยวีร้องนะเอายังสามสองหนึ่งมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้อง
เอาแค่นี้ดีกว่า โอ้โห ทั้งห้างเลยครับมองผมอยู่
เออทันป่ะทันป่ะอะไรนะเออเอาอีกที
โอ้โหตายละ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาอีกทีเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหมเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหม
มาเพลงมา
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
เออ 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 พอแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้ว ผมหน้าแดงหมดแล้ว
ท่านี้แกะอะไรโอ้ยนี่เขาก็สองรอบแล้วคุณอีกนิดนึงเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูใน Twitter Hashtag
แฮชแท็กคือ
Nars with Fourth
เออไปดู
Nars Thailand เออ
ถูกต้องครับโฟร์ทครับแกะเองมาท่านี้หรือว่ามีใครช่วยแกะท่า
อ่าคุณเจมีไนน์ครับ
อ๋อเขาช่วยแกะท่าให้
ใช่ครับผมแต่ว่าผมไม่อยากเต้นตามเขาเป๊ะๆ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะแปลกไปครับ
อ๋อ <laughs> ในงานของเราวันนี้เนี่ยเรามี beauty item เยอะมาก ถ้าสมมติว่าให้น้องโฟร์ทนะ เปรียบเทียบคุณหนูของโฟร์ทเนี่ยเป็น beauty item สักหนึ่งชิ้น คิดว่าจะเป็นชิ้นไหน
คิดว่าจะเป็นชิ้นไหน
ใช่
แป้งกับรองพื้นครับ
แป้งกับรองพื้น
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ โอ้โหเฉียบ
เฉียบไหม
แต่ว่าเมื่อกี้แอบแห้ง
เสียงดังชิ่งเลยเมื่อกี้ผมผมอยู่ มันขาดไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องมีมันเป็นแบบว่าอยู่บนอยู่บนแบบอยู่บนหน้าของเราเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ตื่นเต้นมาก อ่า เป็นงานเดี่ยวครั้งแรกครับ ใช่
ทราบแล้วเหมือนกันอ่ะก่อนอื่น วันนี้เนี่ยเราอยู่ในสยามพารากอนเนาะมีแฟนคลับมีคุณหนูมากันเยอะแหละ แต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนๆที่มาเดินช้อปปิ้งกันในวันหยุดของเขา อยากให้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆในวันนี้ก่อนครับ
ครับผม สวัสดีนะครับอ่า <laughs> สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ เผื่อใครไม่รู้จักนะครับผมใช่ใช่
โอเค โอเค นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเมื่อกี้กัน โฟร์ทมีบอกแล้ว พี่วีเห็นใน Twitter แล้ว คุณหนูเนี่ยเขาส่งกำลังใจให้โฟร์ทเยอะมาก เพราะว่าวันนี้โฟร์ทบินเดี่ยวเป็นครั้งแรก
ใช่ครับผม
บินเดี่ยวอย่างเป็นทางการอ่ะ แบบได้มาเจอทุกๆคนเป็นครั้งแรกอ่ะ
ครับ
มันตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ปกติจะมีเพื่อนเพื่อนมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ยอยากโอยด้วย
แต่ว่าวันนี้
เมื่อกี้พี่วีก็อยากโอยด้วย แต่ว่าบทบาทเราคือพิธีกรมันจะโอยตามแฟนคลับไม่ได้ อ่ะโอเค
ใช่แต่ว่าวันนี้มาเดี่ยว แต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆครับได้ใช่ใช่
และทุกคนก็ต้องเน้นย้ำนะว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับทีมงานพวกเราเมื่อกี้พี่วีชมกับทีมงานอยู่หลังข้างหลัง
ครับ
ผมว่าแฟนคลับของโฟร์ทนี่ปรบมือให้ตัวเองก่อนพวกคุณน่ารักมากวันนี้ ไม่ได้ลองสัมผัสนะผมว่าตอนแรกเนี่ยพอลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเนื้อครีมนั่นแหละแต่ใช้ไปใช้ไปตัว
ใช่
soft matte ตัวเนี้ยจะกลายเป็นแบบว่ามีความแป้งๆขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ
มีความ matte ขึ้นมาบ้างครับ
ใช้ดีมากครับให้พี่ช่างแต่งหน้าใช้ให้ครับใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรแป้งตลับเหรอครับหรือว่า
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับผม Soft Matte อ่า Perfecting Powder ครับผม
อ๋อใช่ครับ Soft Matte Perfecting Powder
ใช่จะมาคู่กันกับรอง
Powder เบาอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ฮอตบวกกับผมเนี่ยเป็นคนที่ฮอตอ่า อ๋อหยอกหยอก
สภาพอากาศที่มีความร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นเอ่อปกติโฟร์ทเวลาไปทำงานนะครับโฟร์ทแต่งหน้าแล้วก็มี makeup อยู่บนผิวเนี่ยนานสุดเลยกี่ชั่วโมง
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เดี๋ยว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 
ก็คือ
เอ่อ ยังไงนะ
แต่งแต่งหน้าประมาณหกโมงเช้าใช่ไหมครับถ่ายละครทั้งวันเสร็จกลับบ้าน
โมงเช้า กลับบ้าน
ไปอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวรอหยอกหยอก
เดี๋ยว อ๋อหลอกนะ